วิธีการต้มปลาไม่ให้คาวนะคะ คือเรา เอาปลามาต้มใส่เกลือลงไป สักเล็กน้อย เพื่อดับคาวปลานะคะ อันนี้คือเราใส่ไปบ้างแล้วนะคะ ใส่ไปเลย มันจะช่วยดับคาวปลาได้ดีมาก เวลาทำกับข้าวแล้วมันจะไม่กลิ่นคาว อย่าง ปลาซาบะหรือปลาทะเลอย่างเงี้ยคาวจะแรงเราก็ใส่เกลือลงไปเยอะหน่อยนะคะ อันนี้คือใส่ไปบ้างแล้ว แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ไปหน่อย และไอ้ที่เห็นเป็นเส้นๆดำๆนี่คือใบชานะคะ ใบชาช่วยดูดซับกลิ่นได้ดี ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเนื้อปลาจะติดกลิ่นชานะคะ เพราะว่าใส่ลงไปมันจะช่วยแบบว่า ใบชานะคะ มันก็ช่วยดูดซับกลิ่น เอาออกไปให้หมด แล้วเวลาเอาไปทำกับข้าวเนี่ย มันก็จะไม่คาวนะคะ